ดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวรรณคดีนะคะ ซึ่งได้แก่ในเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ เรามาดูที่มาของเรื่องรามเกียรติ์ก่อนนะคะ รามเกียรติ์จะมาจากคำว่า ราม บวกเกียรติ ซึ่งหมายถึงเกียรติของพระรามนะคะ โดยตามคติอินดูมีความเชื่อว่า พระรามก็คือพระนารายณ์อวตารลงมายังโลกของมนุษย์เพื่อปราบยุคเข็ญต่างๆนะคะ รามเกียรติ์มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามายณะ ซึ่งเป็นวรรณคดีสำคัญและมีมานานกว่า สองพัน ปีนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมาก โดยไทยเรานั้นได้นำวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์มาแสดงเป็นหนังใหญ่ โขน ละคร นอกจากนี้ยังได้นำมาวาดเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอีกด้วยนะคะ รามเกียรติ์จะเป็นเรื่องราวการทำสงครามระหว่างฝ่ายอาธรรม กับฝ่ายธรรมะ ฝ่ายธรรมะก็คือฝ่ายของพระราม พระลักษณ์ ส่วนฝ่ายอาธรรมก็คือฝ่ายของทศกัณฐ์ ซึ่งสาเหตุแห่งความขัดแย้งมาจากความหลงใหลในอิสตรี อย่างไร้เหตุผลของทศกัณฐ์ที่ได้ลักพาตัวนางสีดา ชายาของพระรามมาเพื่อหวังจะครอบครอง แต่สุดท้ายวรรณคดีเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าธรรมะก็ย่อมชนะอธรรมนะคะ ผู้แต่งของเรื่องนี้ก็คือนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แต่เราจะใช้คำว่าพระราชนิพนธ์นะคะ เพราะเป็นพระมหากษัตริย์ ลักษณะคำประพันธ์นั้น บทละครเรื่องรามเกียรติ์แต่งเป็นกลอนบทละคร ลักษณะของกลอนบทละครจะมีลักษณะเหมือนกับกลอนสุภาพหรือกลอนแปด แต่จะมีการใช้คำขึ้นต้นที่แตกต่างกันนะคะ โดยการใช้คำขึ้นต้นของกลอนบทละครนั้น จะมี หนึ่ง มาจะกล่าวบทไป ซึ่งจะใช้ขึ้นต้นสำหรับขึ้นเรื่องใหม่ หรือกล่าวถึงเรื่องที่แทรกเข้ามา สอง เมื่อนั้น ใช้สำหรับขึ้นต้นเมื่อกล่าวถึงผู้ที่มียศศักดิ์ เช่น เทวดา กษัตริย์ สาม บัดนั้น ใช้สำหรับขึ้นต้นเมื่อกล่าวถึงผู้น้อย หรือใต้บังคับบัญชา เช่น เสนา อำมาตย์ ทหาร และสามัญชน ต่อไปเรามารู้จักกับตัวละครในเรื่องนี้กันก่อนนะคะ เริ่มจากอนุมาน อนุมานจะเป็นลิงเผือก เผือกก็คือจะมีกายสีขาว มีเขี้ยวแก้วอยู่กลางเพดานปาก มีกุณฑล ขนเพชร สามารถแปลงฤทธิ์ให้มีสีหน้าแปดมือ และสามารถหาวเป็นดาวเป็นเดือนได้ โดยอนุมานจะใช้ตรีเพชร หรือที่เราเรียกว่าสามง่ามเป็นอาวุธประจำตัว โดยอนุมานจะมีความเกร่งกล้ามาก สามารถแปลงกายหายตัวได้ แม้ถูกอาวุธของศัตรูจนตาย แต่เมื่อมีลมพัดมาก็จะฟื้นคืนชีพได้นะคะ เมื่อนางสวาหะ ซึ่งเป็นแม่ของอนุมาน ถูกสาปให้ไปยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินลม พระอิศวรจึงมีคำบัญชาให้พระพาย พระพายก็แปลว่าลม นำเทพอาวุธของพระองค์ไปซัดเข้าปากของนาง นางจึงตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นลิงเผือก พอออกมาจากปาก ได้ชื่อว่าอนุมาน อนุมานจึงถือว่าพระพายเป็นบิดาของตน เพราะเหตุนี้นะคะ เมื่อใดก็ตามที่อนุมานสิ้นใจ เพียงมีลมพัดโดนตัวอนุมานก็จะฟื้นคืนชีพ อนุมานได้ถวายตัวเป็นทหารเอกของพระราม และช่วยทำสงครามจนจบสิ้น ตัวต่อไปก็คือมัจฉานุ มัจฉานุจะเป็นบุตรของอนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา จึงมีร่างกายเป็นลิงเผือก เช่นเดียวกับอนุมาน แต่มีหางเป็นปลา เมื่อนางสุพรรณมัจฉาคลอดมัจฉานุออกมาแล้ว กลัวทศกัณฐ์จะรู้ จึงนำมัจฉานุไปทิ้งที่ชายหาด มยราบซึ่งเป็นญาติกับทศกัณฐ์ไปพบเข้า จึงมีความสงสารได้นำมาเลี้ยงไว้เป็นบุตรบุญธรรม ต่อมามยราบลักพาตัวพระรามไปไว้ที่บาดาล อนุมานติดตามมาช่วย จึงได้พบกับมัจฉานุและต่อสู้กัน แต่ไม่มีใครเอาชนะได้จนกระทั่งรู้ความจริงว่าเป็นพ่อลูกกันสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบไว้นะตรงที่ว่าตัวละครในตัวของมัจฉานุก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ